ครับว่าทำไมคำว่า do does แล้วก็ did เนี่ยถึงเป็นคำที่เราเจอบ่อยมาก แต่ก็เป็นคำที่หลายคนใช้ผิดบ่อยที่สุดเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของคำกริยากลุ่มนี้ ที่หลายคนยกให้เป็นกลุ่มคำที่ทำงานหนักที่สุดในภาษาอังกฤษกันครับ ถ้าเคยรู้สึกว่า เอ๊ะ ประโยคนี้จะใช้ do หรือ does ดีนะ หรือบางทีก็งงกับ did แล้วก็ done ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ ผมรับรองว่าพอเราคุยกันจนจบในครั้งนี้ ทุกคนจะใช้คำพวกนี้ได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เรามีหัวข้อหลักๆ ด้วยกัน 6 เรื่องนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยคือ do เนี่ยมันมีกี่บทบาทกันแน่ จากนั้นไปดูกฎเหล็กข้อสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาด แล้วก็ไปดูพลังวิเศษของมัน ข้อควรระวังว่าตอนไหนห้ามใช้ ไปจนถึงโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นอีกนิด แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทดสอบความเข้าใจกันเล็กน้อยครับ
โอเคครับ มาถึงเคล็ดลับข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่า do เนี่ยเขาสามารถทำหน้าที่ในประโยคได้ถึง 2 อย่างที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ
บทบาทแรกนะครับ คือการเป็นกริยาแท้หรือ main verb ในประโยค ซึ่งแปลตรงตัวเลยครับว่าทำอย่างประโยคที่ว่า I do my homework ผมทำการบ้าน แต่อีกบทบาทหนึ่งเนี่ยสิครับ ที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการเป็นกริยาช่วยหรือ auxiliary verb ซึ่งในบทบาทนี้เนี่ยเขาจะไม่มีความหมายของตัวเอง แต่จะโผล่มาเพื่อช่วยสร้างประโยคให้เป็นคำถาม หรือปฏิเสธเท่านั้นเองครับ และหน้าที่การเป็นตัวช่วยเนี่ยแหละครับ คือบทบาทที่เราจะเจอบ่อยที่สุดเลย ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับสิ่งที่ผมเรียกว่ากฎเหล็กแค่ข้อเดียวเท่านั้น ถ้าเราจำข้อนี้ได้นะ จะไม่มีทางใช้ผิดอีกเลยครับ ไปดูกันเลย ลองดูประโยคพวกนี้สิครับ She didn't like. Did the children made? Does she likes? Did you saw? พอจะเห็นจุดที่มันผิดเหมือนเหมือนกันไหมครับ นี่แหละครับคือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดกันเยอะที่สุดเลยเวลาจะสร้างประโยคคำถามหรือปฏิเสธ และนี่ก็คือกฎเหล็กข้อนั้นครับจำให้ขึ้นใจเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มี do does หรือ did มาช่วยในประโยคแล้วเนี่ยคำกริยาแท้ที่ตามมาจะต้องกลับไปสู่ร่างเดิมของมันเสมอครับ หรือที่เรียกว่า base verb ไม่มีการเติม es ไม่มี ed อะไรทั้งสิ้นทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเจ้า do does did เนี่ยมันทำหน้าที่บอก tense หรือบอกเวลาของประโยคไปแล้วนั่นเองครับ กริยาแท้ก็เลยไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนอีก นี่เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ประโยคผิดคือ Did you went to the mall? ในเมื่อ did เนี่ยมันบอกเราอยู่แล้วว่าเป็นอดีตใช่ไหมครับคำว่า went ซึ่งเป็นอดีตเหมือนกัน ก็เลยไม่ต้องใช้อีกต่อไป มันต้องกลับไปสู่ร่างเดิมของมัน นั่นก็คือคำว่า go ครับ
ตารางนี้ก็สรุปไว้ให้ดูง่ายๆเลยนะครับ ว่าประธานกลุ่มไหนใช้กับอะไร อย่าง I you we they ก็จะใช้ do ส่วน he she it ก็จะใช้ does นะครับ แต่พอเป็นอดีตเมื่อไหร่สบายเลยครับ เพราะเราใช้ did กับประธานทุกตัว ใครอยากจะทบทวนก็สามารถหยุดหน้าจอเพื่อดูตรงนี้ได้เลยนะครับ
นอกจากจะเป็นตัวช่วยสร้างคำถามกับปฏิเสธแล้วเนี่ย do ยังมีพลังพิเศษอีก 2 อย่าง ที่ถ้าเราใช้เป็นนะ จะทำให้ภาษาอังกฤษของเราดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็เหมือนเจ้าของภาษามากขึ้นไปอีกครับ ลองนึกถึงสถานการณ์นี้นะครับ สมมุติมีคนมาบอกเราว่า "You didn't finish the report." คุณทำรายงานไม่เสร็จนะ แต่จริง ๆ แล้วเราทำเสร็จไปแล้ว เราสามารถตอบกลับไปเพื่อเน้นย้ำแบบหนักแน่นได้เลยว่า "Actually, I did finish it." สังเกตนะครับว่าเราจะลงเสียงหนัก ๆ ที่คำว่า did เพื่อบอกว่าทำเสร็จแล้วจริง ๆ นะ เป็นการใช้เพื่อยืนยันหรือโต้แย้งอย่างสุภาพครับ แล้วคำว่า done ล่ะครับ หลายคนอาจจะสงสัย คำนี้คือรูปที่ 3 หรือ past participle ของ do นั่นเองครับ เราจะใช้มันคู่กับ have has หรือ had ในโครงสร้าง perfect tense เพื่อบอกว่าการกระทำนั้นได้ทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว อย่างในตัวอย่างเลยครับ I have done my work. การรู้ว่าตอนไหนควรใช้ do ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่การรู้ว่าตอนไหนไม่ควรใช้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำกันบ่อยๆ ครับ โอ้โห จุดนี้เป็นจุดที่สับสนกันบ่อยมากเลยครับ ระหว่างการใช้ do กับ be จำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าในประโยคเนี่ยมันเป็นการกระทำอย่างเช่น eat work like พวกนี้เราจะใช้ do มาช่วยครับ แต่ถ้าเป็นการบอกสภาพหรืออธิบายคุณลักษณะ เช่น hungry tired happy เราต้องใช้ verb to be คือ am is are มาช่วยครับ ไม่ใช่ do
และอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังก็คือกริยาช่วยในกลุ่ม modal verb ครับ อย่างเช่น can will should must คำพวกนี้เนี่ยเขาเป็นตัวช่วยที่เก่งกาจในตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องการให้ do มาช่วยซ้ำซ้อนอีกทีหนึ่งครับ ดังนั้นเราไม่ต้องถามว่า do you can drive แค่ถามว่า can you drive ก็ถูกต้องแล้วครับ เอาละครับสำหรับใครที่พื้นฐานแน่นแล้ว เรามาดูโครงสร้างที่มันซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึง ที่เราจำเป็นต้องใช้ do เข้ามาช่วย หรือที่เรียกว่า do support กันครับ
Tag question ก็คือคำถามห้อยท้ายประโยคเพื่อขอการยืนยันว่า ใช่ไหม หลักการก็ง่ายๆครับ คือถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังก็จะเป็นปฏิเสธ เช่น He plays well, doesn't he? เขาเล่นเก่งนะ ใช่ไหม เวลาตอบเราก็จะตอบสั้นๆ ได้เลยครับว่า Yes, he does หรือ No, he doesn't.
โครงสร้างนี้อาจจะเจอบ่อยในภาษาเขียนที่เป็นทางการหรือในงานวรรณกรรมนะครับ เรียกว่า inversion คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาคำเชิงปฏิเสธอย่าง never หรือ only มาขึ้นต้นประโยคเนี่ย เราจะต้องสลับที่ประธานกับกริยาช่วยครับ โดยดึง do เข้ามาช่วยแบบนี้ Never did I see ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกที่เน้นย้ำมาก ๆ เลยครับว่า ไม่เคยเลยจริง ๆ ที่ฉันจะเคยเห็นอะไรแบบนี้
อ่ะ มาถึงข้อยกเว้นที่สำคัญอีกข้อหนึ่งครับสำหรับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH นะ ลองสังเกตประโยค who lives here นะครับคำว่า who ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเองเลย คือเรากำลังถามว่าใครที่อาศัยอยู่ที่นี่ ในกรณีแบบนี้เราไม่ต้องดึง do does did เข้ามาช่วยครับ สามารถตามด้วยกริยาได้เลย เอาละครับ หลังจากที่เราเรียนรู้กันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลามาทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อย กับคำถามสั้นๆ 2-3 ข้อนะครับ สำหรับประโยคนี้เราควรจะเติมคำว่าอะไรลงในช่องว่างดีครับ คำตอบก็คือ does นั่นเองครับ เพราะว่าประธานคือ she เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ใช้ใน present tense ก็เลยต้องใช้ does ครับ และสำหรับข้อนี้แหละครับ สังเกตดีๆนะครับว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องราวในอดีต ถูกต้องครับคำตอบคือ did เพราะว่าคำว่า yesterday เป็นตัวบอกใบ้ที่ชัดเจนมากว่าประโยคนี้เป็นเรื่องในอดีต ซึ่งเราก็จะใช้ did กับประธานได้ทุกตัวเลยไม่ต้องคิดมากครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่า do เนี่ยเป็นได้ตั้งแต่กริยาธรรมดาธรรมดาไปจนถึงตัวช่วยคนสำคัญในโครงสร้างที่ซับซ้อน การทำความเข้าใจบทบาททั้งหมดของมันจึงเป็นบันไดก้าวสำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและเป็นธรรมชาติครับ แล้วครั้งต่อไปอยากให้เราหยิบหัวข้อไวยากรณ์เรื่องไหนมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ